สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีด้าทารอทนายนายค่ะ วันนี้อยู่กับแม่หมอพี่เพียวในการทำนายดวง ประจำเดือนเมษายนนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ผูกดวงมาแล้ว มีลัคนาสถิตราศีพฤษภก็สามารถที่จะรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด follow เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวทักช่องแชท inbox กันเข้ามาได้เลยค่ะ ชื่อเพจกับชื่อช่องเป็นชื่อเดียวกันนะคะ สามารถทักเข้ามานัดหมายเวลาหรือสอบถามค่าบริการกันก่อนได้เลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงแบบดวงดาวแล้วก็ไพ่ออราเคิลด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเริ่มจากหลักของดวงดาวกันก่อนเลยนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ดวงของคุณในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือช่วงเดือนเมษายนเนี่ย จะมีดวงดาวที่มันสำคัญนะคะทำมุมไม่ค่อยน่ารักกับดวงชะตาสักเท่าไหร่ก็คือดาวพฤหัสนะคะ จะย้ายในวันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ เวลา สามทุ่มสองนาทีนะคะ อยู่ในเรือนวินาศ ส่งผลทำให้ตัวช่วยโชคลาภความสำเร็จของคุณที่มีเนี่ย มันจะไม่มีใครมาช่วยเหลือสักเท่าไหร่นะคะ คุณจะต้องเหนื่อยยากตรากตรำทำทุกอย่างนะคะ ด้วยตัวเอง แต่ในเดือนนี้นะคะ มันก็จะมีตัวช่วยที่ดีเข้ามาก็คือดาวประจำตัวของคุณนะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงเจ็ดเนี่ย ชีวิตภาพรวมของคุณเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อยแฮปปี้กับเรื่องของความรักกับเรื่องของงาน กับสภาพแวดล้อมกับเรื่องของการเงินต่างๆนานา หลังจากวันที่ แปด เมษายนเป็นต้นไป ดาวประจำตัวจะกลับเข้าบ้านตัวเองในตำแหน่งเกษตรนะคะ เราจะกลับมามีความมั่นคง ความสุขความสดชื่นในชีวิตก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะพบรักด้วยนะคะ มีเสน่ห์มากๆเลยสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ดาวอาทิตย์นะคะ เจ้าเรือนพันธุก็คือเรื่องของครอบครัวบ้านรถที่ดินต่างๆนะคะ ยังจะมีโชคมีลาภเข้ามาตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสามเมษายน แต่หลังจากวันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไปเนี่ย ให้คุณระวังเรื่องของ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาคดีความ เกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินอสังหานะคะ หรือพันธุวินาศเนี่ยให้แก้เคล็ดด้วยการเอารถเข้าอู่เข้าศูนย์หรือการเดินทางท่องเที่ยวก็ได้นะคะ โยกย้ายที่อยู่อาศัยสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เอกสารสัญญาก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยจะอยู่ในเรือนวินาศตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ และก็จะทำการพักองศาในวันที่ สิบห้า เมษายนถึง สี่ พฤษภาคม เดือนนี้ตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภคุณต้องระวังเรื่องธุรกรรมทางการเงิน วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาคดีความเรื่องของการเงินการงานการลงทุน การบางคนอาจจะต้องแก้เคล็ดด้วยการใช้เงินจ่ายกับเรื่องของประกันก็ได้นะคะ ประกันบ้าน ประกันรถนะคะ ตลอดทั้งเดือนเมษายนเลย ยังไงก็เก็บเงินไม่อยู่เงินค่อนข้างรั่ว แล้วก็ดาวการเงินในเรือนวินาศเนี่ย มันหมายถึงคุณไม่ควรที่จะ ขอกู้เครดิตสินเชื่อต่างๆ ทำธุรกรรมทางการเงิน เอกสารสัญญาข้อตกลงทางการเงินต่างๆในเดือนนี้เลี่ยงได้ให้เลี่ยงไปก่อนนะคะ แล้วก็รายจ่ายเยอะมากๆ ระวังเรื่องบัตรเครดิตด้วยนะคะ ก็ถ้าใครมีการต้องชำระหนี้สินอะไรในเดือนนี้ก็ให้ชำระไปตลอดทั้งเดือนเลย เพราะคุณจะเก็บเงินไม่อยู่นะคะ แล้วก็ดาวดวงต่อมาคือดาวเสาร์ดาวการงานก็ยังเข้าสู่เรือนกัมมะ ถือว่าการงานก็ยังมีความมั่นคง แล้วก็ยังมีโชคลาภเข้ามาอยู่ แต่การงานที่ตกวินาศเนี่ย ในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนเนี่ย การงานค่อนข้างจะมีปัญหาสักนิดนึงนะคะ เรื่องของนายหน้าคนกลาง เรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องงานในช่วงนี้ชะลอตัวได้ชะลอตัวนะคะ ประคับประคองไปก่อนดีกว่านะคะ รอให้เข้าสู่เดือนพฤษภาคม ดวงในหลายๆด้านน่าจะเริ่มกลับเข้าสู่สภาพปกติหรือดีขึ้นนะคะ ให้ไปแก้เคล็ด นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภโดยการ เอาเงินไปชำระหนี้บัตรเครดิต หรือชำระหนี้สินต่างๆ ผ่อนประกันบ้าน ประกันรถอะไรแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็เดินทางย้ายที่อยู่ให้แก้เคล็ดดวงไปสักนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ก็ยังถือได้ว่าดาวความรักนะคะ อยู่ในเรือนการเงินตลอดทั้งเดือน คนรักก็จะมาสนับสนุน support ในเรื่องของการเงินหรือการมีพันธะเรื่องเงินเงินทองทองร่วมกับคนรักด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมเนี่ยก็จะกลับมาคึกคักหรือกลับมา meeting กันหลังจากวันที่ แปด เป็นต้นไปนะคะ อันนี้คือภาพรวมดวงชะตานะคะของชาวราศีพฤษภ ส่วนการงานนั้นก็ยังไม่แนะนำให้ลงทุนหรือทำอะไรในเดือนนี้นะคะ เพราะคุณจะมันจะยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาเรื่องของการนัดหมายข้อตกลงต่างๆ มันดูดีเลย์ล่าช้าคาดเคลื่อนหรือการลงทุนในเดือนนี้มันอาจจะได้ไม่ค่อยคุ้มเสียสักเท่าไหร่ ฉะนั้นแล้วเนี่ยชะลอตัวได้ก็ให้ชะลอตัวนะคะ มฤตยูที่ทับลัคนาส่งผลให้เรื่องของสุขภาพ หรือเกณฑ์อุบัติเหตุยังจะต้องระมัดระวังอยู่และคุณควรที่จะลุกขึ้นมาปฏิวัติ เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เช่นเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนการแต่งกายเปลี่ยนในเรื่องของการงานหรืออะไรเปลี่ยนได้ก็ให้เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนห้องนอนจัดย้ายที่นอนใหม่หรือมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยๆก็จะ ผ่อนหนักเป็นเบาหรือดึงดูดเรื่องราวที่ดีนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางโยกย้ายไปต่างจังหวัด หรือย้ายไปอยู่ถิ่นฐานต่างประเทศหรือเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดดวงในช่วงเดือน เมษายนนะคะ ส่วนการทำบุญของคุณนั้นนะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยเน้นการทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของการไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ ดาวศุกร์ให้ลงท้ายด้วยกำลังดาวศุกร์นะคะ ก็คือ ยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ หรือ หก บาทก็ได้ และทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบูรณปฏิสังขารวัดโบสถ์ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารนะคะ หรือร่วมเป็นเจ้าภาพ อุปสมบทพระเณรที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพระเณรที่เจ็บไข้ได้ป่วย หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของยารักษาโรคนะคะ ก็จะช่วยเสริมดวงคุณตลอดทั้งเดือนเมษายนค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การผ่าดวงแบบไพ่ออราเคิลกันบ้างนะคะ การงานของชาวราศีพฤษภนะคะ การงานในของคุณในเดือนนี้ การงานที่ตกวินาศเนี่ยมันหมายถึงการงานที่จับฉ่ายยังจับต้นชนปลายไม่ถูกนะคะ แล้วก็การงานนั้นมันอาจจะเน้นการที่คุณไปช่วยไปมีส่วนร่วมหรือทำร่วมกับคนอื่น มีเกณฑ์การที่จะปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์กลยุทธ์ หรือเรื่องของระบบการบริหารงาน งานค่อนข้างหนัก เหนื่อยแล้วก็ปวดหัวมากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ย ภาระงานมันจะตกอยู่ที่คุณคนเดียวนะคะ มันเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรอบตัวจะป้อนงานโยนงานมาให้คุณทำให้งานค่อนข้างหนัก ให้ทำบุญไหว้เจ้าที่เจ้าทางในเคหสถาน ในออฟฟิศที่ทำงานของคุณสักนิดหนึ่ง เพื่อเป็นการเสริมดวงในเรื่องของการงานให้มีความสำเร็จนะคะ ส่วนธุรกิจส่วนตัวในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับการแบกภาระหนี้สินหรือเป็นเดือนแห่งการที่คุณต้องลงทุนนะคะ ก็ให้ถวายสังฆทานนะคะ ในวันพระวันโกนหรือวันเกิดของคุณเพื่อเสริมดวงในเรื่องของการงานเข้าไปด้วยนะคะ และต่อมานะคะ การเงินของชาวราศีพฤษภนะคะ การเงินของคุณในเดือนนี้นะคะ ยังถือว่ามีแต้มต่อ มีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์ หรือมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของการเทรด การเสี่ยงนะคะ การเทรด การเสี่ยงดวง การเทรดหุ้นอะไรแบบนี้ อันนี้ขึ้นอยู่ที่พื้นดวงตั้งรับของแต่ละท่านนะคะ ถ้าเป็นคนที่เกิดวันพุธเนี่ยจะโดดเด่น ส่วนคนที่เกิดวันศุกร์ต้องระมัดระวังเรื่องของทุกขลาภนะคะ ให้ไปทำบุญโอ้ไพ่พระขึ้นมาตลอดเลยนะคะ เดือนนี้น่าจะมีลักษณะของการที่จะต้องใช้เงินไปกับเรื่องของการทำบุญด้วย ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างโบสถ์ สร้างวัด สร้างวิหาร หรือตัวคุณนั่นแหละนะคะ ให้หาโอกาสไปถือศีลปฏิบัติธรรมสักนิดนึงก็จะช่วยส่งเสริมดวงในเรื่องของการเงินให้มีโชคลาภเกิดขึ้นนะคะ การเงินมันมีลักษณะของการที่จะต้องทำอะไรเสี่ยงๆ หรือลงทุนในสิ่งที่คุณเสี่ยงๆ ซึ่งบางครั้งมันก็จะส่งผลดี แต่บางครั้งอาจจะต้องชะลอตัวนะคะ การเงินในเดือนนี้ถือได้ว่ารายจ่ายค่อนข้างเยอะ แต่รายรับไม่ได้มีอะไรที่หวือหวามาก ถ้าใครมีบุตรหลานบริวาร มีลูกมีหลาน อาจจะต้องเสียเงินไปกับเรื่องของลูกหลานบริวาร หรือใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการเสี่ยงการลงทุนการเทรด หรือรายจ่ายที่แบบมันไม่สมควรจะเสียนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยให้ประคับประคองหรือใช้จ่ายเงินให้ประหยัดสักนิดนึง เพราะไม่เช่นนั้นเราอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังได้ เพราะว่าการเงินเนี่ยมันไม่ค่อยจะหวือหวาสักเท่าไหร่ อาจจะดีในช่วงต้นเดือน แต่ก็กลางเดือนแล้วก็ปลายเดือนให้รัดเข็มขัดในเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่งนะคะ และความรักสำหรับคนโสดนะคะ ความรักของคุณเนี่ยในเดือนนี้สำหรับคนโสด อาจจะเจอรักจากเรื่องของการไปชมคอนเสิร์ต ไปปาร์ตี้ ไป hang out ไปสังสรรค์นอกบ้านอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างจะมีคนชอบเยอะ แล้วก็เจ้าชู้คาสโนวาสักนิดนึง อาจจะเป็นอารมณ์แบบคุยกันเฉยๆนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ได้พัฒนาอะไรมากมาย แต่ดวงสำหรับคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะพบรักตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนเป็นต้นไป เพราะว่า ดาวศุกร์ทับลัคนะคะ ก็ให้คุณเนี่ยไปปาร์ตี้ไป hang out นอกบ้านไปแบบไปดูคอนเสิร์ตหรือไปฟังดนตรีแจ๊สไปผับไปบาร์อะไรแบบนี้ก็จะพบรักจากความสัมพันธ์แบบนั้นแต่ระยะยาวเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้พัฒนาอะไรได้มากมายนะคะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ในเดือนนี้ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ การทะเลาะกันโดยเฉพาะใครที่มีลูกนะคะ ให้ระวังเรื่องของการทะเลาะกันนะมันจะส่งผลไปถึงเรื่องลูกด้วย หรือการทะเลาะกันเรื่องลูกอะไรแบบนี้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ก็จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ด้วยการที่แบบอาจจะเดินทางไปกินข้าวไปเที่ยวนอกสถานที่ไปพักผ่อนอะไรแบบนี้ไปรีแลกซ์ไปผ่อนคลายนะคะ ความความรักเนี่ยก็ยังดำเนินไปถึงแม้จะทะเลาะผิดใจกันยังไงก็จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุดนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่แฟนอาจจะมาง้อเรามาเซอร์ไพรส์เราหรือเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน การได้ไปกินกาแฟกินอาหารอร่อยๆด้วยกันไปกินหมูกระทะเดินทางไปเที่ยวบนดอยติดธรรมชาติ location แบบมันก็จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ที่มีปัญหานั้นกลับมาปรับจูนกันได้พยายามที่จะลดแรงปะทะแล้วก็ใช้เวลาอ่าใช้ moment หรือใช้เวลาร่วมกันกับสิ่งที่คุณหรือคนรักชื่นชอบนะคะก็จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุดนะคะ และเรื่องของสุขภาพนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ สุขภาพในเดือนนี้ของคุณเนี่ยต้องระวังเรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวกับระบบภายในนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงพวกซีสนะคะ เต้านมอะไรแบบนี้หรือระบบมดลูกประจำเดือนนะคะ โรคที่มันไม่ค่อยแสดงออกอาการออกมาจะต้องตรวจภายในอะไรแบบนี้สักนิดนึงโดยเฉพาะคนราศีพฤษภที่เป็นผู้หญิงนะคะ ให้ระมัดระวังให้มากๆส่วนผู้ชายก็เช่นกันระระมัดระวังโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์โรคที่อยู่ในร่มผ้าอะไรแบบนี้นะคะ หรือสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตานะคะ ส่วนใหญ่โรคที่คุณเป็นเนี่ยมันจะเป็นโรคภายใน อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของริดสีดวง อาจจะเกี่ยวข้องกับโรคที่มันอยู่ภายในเราไม่ได้แสดงอาการออกมาต้องมีการตรวจเช็คหรือ follow ติดตามอาการสักนิดหนึ่งนะคะ และก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำหนักตัวไขมันอะไรแบบนี้ด้วย มวลกล้ามเนื้อหายไปกลายเป็นไขมันคอเลสเตอรอลมาแทนที่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดเมื่อยด้วยบางคนเป็นโรคอ่าออฟฟิศซินโดรมนะคะ ช่วงหลังก้นกบอะไรแบบนี้หรือเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นในคนที่ออกกำลังกายนะคะ ก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง และโชคลาภของชาวราศีพฤษภนะคะ โชคลาภของคุณในเดือนนี้นะคะ จะมีโชคจากเรื่องของงานนะคะ แล้วก็พระราหูขึ้นมาให้หาโอกาสไปสักการะองค์พระราหูนะคะ จะทำให้คุณมีโชคในเรื่องของการเสี่ยงการเทรด หรือโชคจากเรื่องของการถูกหวยรวยเบอร์ด้วยนะคะ และยังเป็นโชคที่มาจากเรื่องของการติดต่องานในเดือนนี้ให้คุณถ้าถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไรบางอย่าง หรือใครที่ว่างงานอยากจะได้งานนะคะ ลองไปบนพระราหู หรือการที่จะเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็จะทำให้คุณนั้นมีโชคมีลาภเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อเจรจาผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับการทำนายดวงราศีพฤษภประจำเดือนเมษายนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวทักช่องแชท inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ